สวัสดียามเช้าครับทุกคน เช้าแดดอ่อนๆ ขณะนี้เวลา 8:30 น.ของวันที่ 9 เดือน 2 พ.ศ. 66 กวางตุ้งครับปลอดสารนะครับ ไร้สาร ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น สังเกตนะครับปลูกพร้อมกันนะ ต้นที่ลงดินนี่จะใหญ่กว่าเขาเพื่อนในต้นนี้ลงดิน ใหญ่มาก ถ้าอยู่ในถุงก็จะเล็กหน่อยนะตามสภาพ ส่วนฝั่งนี้ก็จะออกเหลืองๆหน่อย ไม่รู้ว่าขาดน้ำหรือเปล่าหรือว่าโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเยอะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คอยดูทั้งนี้ปลูกชุดเดียวกัน ดินก็ดินเดียวกันเลย กวางตุ้งปลอดสารนะครับเพื่อนๆมีที่ว่างก็ปลูกได้นะในกระถางก็โตนะ ปรุงดินให้ดีเนี่ยพวกนี้ก็ในกระถางนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องลงดินแต่ลงดินก็ต้นจะใหญ่มากเลยครับ นี่ลงดินต้นนี้ใหญ่มากเลยต้นนี้ลองมาหน่อยนึง ปุ๋ยก็ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมักพืชสด น้ำก็น้ำปลาหมักครับ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ทุกวันนี้ ผักปลอดสารนี่หายากนะครับถ้าไม่ปลูกกินเองก็จะหายากนิดนึงถ้ามีก็จะราคาสูง ว่างๆก็ลองปลูกดูนะไม่ยากหรอก น่าจะได้กินแล้วนะครับ หวานกรอบ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ ว่างจากงานตรงนี้ก็จะไปซ่อมรถนะครับ จะไปซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้อง ฝากด้วยนะครับ คนซ่อมรถปลูกผัก จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ สวัสดีครับ